เคยโดนใครบอกมั้ยว่า แกไม่เก่งหรอก ไม่มีวันไปได้ไกลหรอก แล้วเราก็เผลอเชื่อมัน จนไม่กล้าก้าวต่อ แต่เด็กคนหนึ่งเขาเลือกไม่เชื่อ แม้โดนตะคอกตั้งแต่เด็ก แม้ไม่มีพรสวรรค์ แต่เขาซ้อม ซ้อม และซ้อมจนกลายเป็นหนึ่งในกุนซือที่คนทั้งโลกต้องยกย่องว่า เข้าใจหัวใจของนักฟุตบอลมากที่สุดในโลก นี่คือเรื่องจริงของ Jurgenklopp เด็กคนธรรมดาที่ถูกคาดหวัง และชายผู้เปลี่ยนความกดดันให้กลายเป็นพลัง ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ในเมืองเล็กๆ ชื่อว่าแกลเทน ประเทศเยอรมนี เด็กชายคนหนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวที่เรียบง่าย พ่อชื่อนอร์เบิร์ต klopp ทำงานเป็นเซลล์ขายประกัน และเคยเล่นฟุตบอลสมัครเล่น พ่อไม่ได้เป็นคนดัง ไม่ได้ร่ำรวย แต่เขามีความฝัน คืออยากให้ลูกได้ดีในสิ่งที่เขาเคยรักแต่ไปไม่สุด ใช่ครับ สิ่งนั้นคือฟุตบอล และเพราะความฝันของพ่อที่ยิ่งใหญ่ มันจึงกลายเป็นแรงกดดันที่เด็กชายเจอเก้นแบกรับไว้ตั้งแต่จำได้ เขาไม่ได้โตมาในบ้านที่มีคำว่า เก่งแล้วลูก มีแต่เสียงดุด่า ตะโกน และการฝึกฝนแบบไม่มีวันหยุดพัก อย่าซ้อมเล่นๆ ถ้าจะแข่งต้องจริงจัง อย่าให้ใครเขาหัวเราะเยาะ เด็กคนนั้น เขาไม่เคยเข้าใจในตอนนั้น แต่เขาไม่เคยเกลียดพ่อเลย แม้บางครั้งน้ำตาจะไหลจากความกดดัน เขากลับเชื่อว่า พ่อรัก แค่ไม่รู้จะพูดยังไง Jurgenklopp ไม่ใช่คนที่เกิดมาเก่ง ใช่แล้วครับ เขาไม่ใช่คนที่มีพรสวรรค์แบบเมสซี่หรือซีดาน เขายอมรับด้วยตัวเองเลยว่า ผมเป็นนักเตะธรรมดาคนหนึ่งไม่มีพรสวรรค์แบบคนอื่นหรอก แต่สิ่งที่เขามีเหนือกว่าคนทั่วไปคือ ความพยายามแบบไม่ยอมแพ้แม้สักวินาที ในช่วงวัยรุ่น klopp เล่นฟุตบอลระดับเยาวชนกับหลายทีม ก่อนจะมาอยู่กับ
ทีมไมซ์ศูนย์ห้า
ซึ่งตอนนั้นยังเป็นทีมเล็กๆ ในลีกระดับล่างของเยอรมนี เขาอยู่กับทีมนี้ถึง สิบเอ็ด ปี แม้จะไม่ได้เป็นกองหลังที่โด่งดัง แต่แฟนบอลรักเขา เพราะเขาเล่นด้วยหัวใจแท้ๆ ไม่มีโชว์เหนือ ไม่มีลีลา มีแต่วิ่ง วิ่ง วิ่ง และยอมเจ็บเพื่อทีมเสมอ จุดเปลี่ยนชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิด ในปี สองพันหนึ่ง ขณะที่ klopp อายุ สามสิบสาม ปี อยู่ดีๆ โค้ชของทีมก็ถูกไล่ออก และผู้บริหารทีมไมซ์ก็หันมามองที่เขา แล้วถามว่า นายอยากลองเป็นโค้ชไหม มันคือคำถามง่ายๆ แต่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาไม่ได้คิดนาน เขาตอบตกลงทันที และแขวนสตั๊ดแบบไม่ลังเล โค้ชมือใหม่ ที่เข้าใจหัวใจลูกทีม ลองจินตนาการดูนะครับ คนที่เคยวิ่งเคียงข้างกันมากว่า สิบ ปี วันนี้ต้องยืนเป็นหัวหน้า คนที่เมื่อวานคือเพื่อนร่วมทีม วันนี้คือลูกทีม มันกดดัน แต่มันก็เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงสิ่งที่เขามี นั่นคือการเข้าใจคน klopp ไม่ใช่โค้ชที่ชี้นิ้วสั่ง เขาเป็นเหมือนพี่ชาย เป็นเหมือนครู และเป็นเหมือนนักจิตวิทยา เขาไม่เคยบอกนักเตะว่า นายไม่เก่ง แต่เขาจะพูดว่า ฉันเห็นอะไรบางอย่างในตัวนาย ที่นายเองยังไม่เห็น ภายในสองปี เขาพาไมซ์เลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาได้ ทั้งที่เป็นทีมเล็ก ทีมโนเนม และงบประมาณสุดขีด ไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่คือครอบครัว หากคุณเคยดูทีมของ klopp เล่น ไม่ว่าจะเป็นไมซ์ ดอร์ทมุนด์หรือ liverpool คุณจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเสมอคือ ทีมของเขาวิ่งไม่หยุด ไม่ใช่เพราะฟิตกว่า แต่เพราะพวกเขาเล่นเพื่อกันและกัน klopp เชื่อว่า ฟุตบอลที่ดีที่สุด ไม่ใช่ฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นฟุตบอลที่คนทั้งทีมศรัทธาในเป้าหมายเดียวกัน เขาไม่เคยพูดว่า ฉันคือกุนซือ แต่เขาจะพูดว่า พวกเราคือครอบครัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปรัชญาฟุตบอลที่ไม่ใช่แค่การเล่นเป็นทีม แต่คือการใช้ชีวิตร่วมกันในสนาม แม้ไม่จบโค้ชแต่เขาเข้าใจฟุตบอลจากหัวใจ น้อยคนนักจะรู้ว่า ตอนเริ่มคุมทีม klopp ยังไม่มีใบอนุญาตโค้ชด้วยซ้ำแต่เขาเรียนรู้ทุกวัน นั่งดูวิดีโอคู่แข่ง ซ้อมกับทีมทุกวันทำงานหนักยิ่งกว่านักเตะทุกคนในทีม เขาบอกว่า ถ้าผมจะขอให้พวกเขาวิ่งเพื่อผม ผมต้องทำให้เขารู้ว่าผมก็สู้เพื่อนักเตะทุกคนเหมือนกัน และทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังของชายผู้ไม่ได้มีชื่อเสียงตอนเริ่มต้น ชายที่พ่อดุด่าทุกวันตอนเด็ก ชายที่ไม่มีพรสวรรค์พิเศษ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจในมนุษย์ เขาคือ Jurgenklopp
คุณเชื่อไหมว่าโค้ชคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนทีมที่เกือบล้มละลายให้กลายเป็นแชมป์ได้ในไม่กี่ปี บางคนใช้เงิน บางคนใช้ดารา แต่ Jurgenklopp ใช้หัวใจ หลังจากพาไมนซ์ศูนย์ห้าสร้างปาฏิหาริย์แทรกชั้นสำเร็จ klopp ก็กลายเป็นชื่อที่คนในวงการเริ่มพูดถึง แต่เขายังไม่ใช่คนดัง ยังไม่มีสโมสรใหญ่ไหน กล้าฝากอนาคตไว้กับเขา แต่แล้วในปี สองพันแปด สิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันก็เกิดขึ้น โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ กลับกลายเป็นทีมกลางตารางที่กำลังจะล้มละลายหนี้ท่วมหัว นักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ทยอยย้ายทีม ผู้บริหารต้องตัดสินใจว่าจะถอยหรือลุย และทางเลือกที่พวกเขาเลือกก็คือ ลุยกับชายที่ชื่อ Jurgenklopp การมาถึงของชายที่พูดตรงๆว่า ผมไม่มีเวทมนต์ ตอนที่ klopp เข้ามาในดอร์ทมุนด์ทีมเต็มไปด้วยเด็กดาวรุ่งและนักเตะที่ไม่มีใครอยากได้ งบเสริมทัพแทบไม่มี สนามซ้อมก็เก่า แฟนบอลก็เริ่มหมดศรัทธา แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับ klopp เลย เขาไม่เคยต้องการนักเตะดัง เขาต้องการแค่คนที่กล้าเชื่อในตัวเอง เขาเรียกนักเตะมารวมตัววันแรกแล้วพูดว่า ผมไม่ใช่พ่อมด ผมไม่เปลี่ยนพวกคุณให้กลายเป็นเมสซี่ได้ในคืนเดียว แต่ผมสัญญา ผมจะไม่ทิ้งพวกคุณเลย ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ การเปลี่ยนทีมพังๆ ให้กลายเป็นเครื่องจักรนักสู้ เขาเริ่มวางปรัชญาฟุตบอลของตัวเอง ที่ชื่อว่า Gegenpressing ฟังดูเท่ใช่ไหมครับ แต่ความหมายมันง่ายมาก เมื่อเสียบอลต้องแย่งคืนทันที เพราะเวลาที่คู่แข่งยังจัดรูปเกมไม่ทัน คือโอกาสทองของเรา นั่นคือฟุตบอลแบบ klopp เร็ว ดุดัน ไม่ยอมปล่อยให้ใครพัก วิ่งจนหอบ เพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวเอง เขาทำให้เด็กธรรมดาธรรมดากลายเป็นนักเตะระดับโลก โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ที่เคยเป็นกองหน้าระดับธรรมดา มัตซูเมลที่ถูกบาเยิร์นเมิน ชินจิ คากาวะที่ตอนนั้นไม่มีใครรู้จัก มาโกรอยส์ที่เคยเจ็บจนเกือบเลิกเล่นบอล ทุกคนล้วนกลายเป็นคนสำคัญในมือของ klopp ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนพรสวรรค์ แต่เขาปลุกศรัทธาในตัวนักเตะ จากทีมไร้เงินสู่แชมป์บุนเดสลีกา ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ดอร์ทมุนด์ของ klopp สร้างปาฏิหาริย์พวกเขาแย่งแชมป์มาจากบาเยิร์นมิวนิกทีมที่มีเงินมากกว่าหลายเท่า ทีมที่ใครก็คิดว่าไม่มีวันล้ม แค่ปีเดียวยังไม่พอ ปีต่อมาเขาพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาและ ดี เอฟ เอ โพคาลและพีคที่สุดคือฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสิบสาม ดอร์ทมุนด์ทะลุเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่สนามเวมบลีย์กับทีมคู่ปรับตลอดกาลบาเยิร์นมิวนิก แม้สุดท้ายจะแพ้แบบเจ็บใจ สองต่อหนึ่ง แต่ทั้งโลกก็รู้แล้วว่าโค้ชคนนี้ไม่ธรรมดา แต่ชีวิตก็ไม่ได้มีแต่ชัยชนะ นักเตะตัวหลักเริ่มย้ายออก เลวานดอฟสกี้ เกิร์เซ่ ฮูเมล ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นทั้งหมด แฟนบอลบางคนเริ่มหมดใจ สื่อเริ่มโจมตีว่า klopp หมดมุกแล้ว ทีมวิ่งเยอะแต่ไร้ไอเดีย ทีมแพ้ติดกันหลายเกม จากทีมลุ้นแชมป์กลายเป็นทีมหนีตกชั้น มันคือช่วงตกต่ำที่สุดในชีวิตโค้ชของเขา และเขาเลือกที่จะลาออกด้วยรอยยิ้ม เขาบอกว่า ผมขอวางมือเพื่อให้ทีมไปต่อได้ด้วยแรงใหม่ ไม่ใช่เพราะผมหมดศรัทธา แต่ผมอยากให้ทุกคนจำช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราด้วยกัน แฟนบอลทั้งสนามยืนปรบมือ แม้เขาไม่ได้แชมป์ ในเกมสุดท้ายของเขากับดอร์ทมุนด์เขาเดินรอบสนามพร้อมน้ำตา แฟนบอลทุกคนลุกขึ้นยืนปรบมือ ทั้งที่เขาไม่ได้แชมป์ ทั้งที่เขาพลาดหลายครั้ง แต่นั่นแหละครับ เพราะสิ่งที่เขาสร้างไม่ใช่ฟุตบอล แต่คือครอบครัว และครอบครัวไม่เคยตัดสินกันที่ผลลัพธ์ แต่มองกันที่หัวใจ จากเยอรมนีสู่เกาะอังกฤษ หลังพักไปช่วงหนึ่ง ข่าวลือเริ่มหนาหูว่า liverpool กำลังมองหาโค้ชใหม่ และชื่อของ Jurgen klopp ก็คือหนึ่งในตัวเลือก วันที่เขาขึ้นเครื่องบินมาที่ liverpool เขาบอกตัวเองว่า ผมจะไม่เป็นพระราชา ผมแค่อยากเป็นคนธรรมดา ที่พาคนธรรมดาไปทำเรื่องที่ใครก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ และตอนที่เขาก้าวลงจากเครื่องบิน ไม่มีใครรู้เลยว่า ชายคนนี้กำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของ liverpool ไปตลอดกาล
ลองจินตนาการว่าคุณเข้าบ้านคนแปลกหน้าที่ทุกคนในนั้นกำลังหมดหวังกับความฝัน คุณจะพูดอะไร Jurgen klopp บอกพวกเขาแค่ประโยคเดียว ถ้าคุณยังเชื่อในกันและกัน ผมจะพาคุณกลับไปอยู่จุดสูงสุดให้ได้ และเขาก็ทำจริง ตุลาคมปี สองพันสิบห้า สนามแอนฟิลด์ที่เคยเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ เงียบงัน ทีม liverpool ในตอนนั้น ไร้แชมป์ลีกมากว่า ยี่สิบห้า ปี พวกเขาเหมือนคนหลงทางในป่า เคยมีอดีตอันยิ่งใหญ่ แต่ปัจจุบันเต็มไปด้วยคำว่าพลาด โค้ชก่อนหน้าอย่างเบรนดอน โรเจอร์ส พาทีมเข้าใกล้แชมป์ในปี สองพันสิบสี่ แต่ก็พลาดอย่างน่าเจ็บปวด ความหวังถูกถล่มจนไม่มีใครกล้าฝันอีก และในเวลานั้น คนที่เข้ามาแบกความฝันของคนทั้งเมือง คือชายจากเยอรมนีที่หัวเราะเสียงดัง ใส่แว่นโตและพูดภาษาอังกฤษสำเนียงแปลกๆ เขาชื่อว่า Jurgen klopp วันแรกที่เขาเข้ามาคุมทีม นักข่าวรุมถามเต็มห้องแถลงข่าว ทุกคนอยากรู้ เขาจะพา liverpool กลับมาได้ยังไง เขายิ้มแล้วตอบว่า ผมไม่ได้มาเป็น The Special One ผมแค่อยากเป็น The Normal One คนธรรมดาที่อยากพาคนธรรมดาไปทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่ได้สัญญาแชมป์ไม่ได้พูดถึงนักเตะระดับโลก เขาแค่พูดถึงความเชื่อ Jurgen klopp รู้ดีว่าเขากำลังมาคุมทีมที่แฟนบอลยังรักหมดใจ แม้จะไม่มีแชมป์มาสองทศวรรษ แต่ความศรัทธายังเต็มสนาม สิ่งที่หายไปคือความมั่นใจในตัวเองของนักเตะ ตอนนั้นทีมเต็มไปด้วยนักเตะที่โดนสบประมาท พูดถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่แฟนบอลบางคนไม่ยอมรับว่าเป็นกัปตัน โรเบโตฟิมิโนที่หลายคนบอกว่าตัวสำรองก็ยังไม่ได้ และอดัมลาลาน่าที่ดูดีแต่ไม่เคยพาใครไปถึงไหน และดานิเอลสเตอริชที่บาดเจ็บบ่อยจนทีมหมดศรัทธา Jurgen klopp ไม่ได้เปลี่ยนพวกเขาด้วยเวทมนต์แต่เปลี่ยนด้วยคำพูดที่ไม่มีใครกล้าพูด ฉันเชื่อในตัวคุณ แล้วคุณล่ะ เชื่อตัวเองหรือยัง เขาใช้เวลานานกว่าจะปรับทีมให้เข้ากับฟุตบอลสไตล์ Gegenpressing เกมรุกดุดัน วิ่งไล่ไม่หยุด แย่งบอลทันทีหลังเสีย ในปีแรกทีมยังไม่นิ่ง พวกเขาเข้าชิงยูโรปาลีกและลีกครับ แต่ก็แพ้ทั้งสองนัด เจ็บครับ แต่ Jurgen klopp ไม่มองว่านั่นคือความล้มเหลว เขาบอกว่าความพ่ายแพ้คือปูนที่เติมรอยร้าวในใจ ยิ่งแพ้เรายิ่งแข็งแกร่ง ถ้าเราเรียนรู้ หลังจบฤดูกาลแรก Jurgenklopp เริ่มวางแผนเสริมทัพ แต่เขาไม่ซื้อซูเปอร์สตาร์เขาเลือกนักเตะที่ใช่ไม่ใช่ดัง เขาซื้อซาดิโอมาเน่จากเซาท์แฮมป์ตัน ดึงจีนี่ไวนาดุมจากนิวคาสเซิล ตามด้วยโมซาลาห์ที่เคยล้มเหลวจากเชลซี และที่โลกทั้งโลกพูดถึงก็คือ การคว้าเวอร์จิลฟันไดจากเซาท์แฮมป์ตันในราคาที่ตอนนั้นโดนด่าเละว่าแพงเกินเหตุ และแน่นอนผู้รักษาประตูที่คนเคยหัวเราะว่าใครเนี่ย อย่างอลิสันเบเกอร์ ทุกคนเหล่านี้ไม่มีใครเป็นซูเปอร์สตาร์ตอนย้ายมา แต่ Jurgenklopp เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นฮีโร่ เขาไม่ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่ถามว่าคุณพร้อมจะเล่นเพื่อทีมมากแค่ไหน ฤดูกาล สองพันสิบแปด-สองพันสิบเก้า liverpool ภายใต้การนำของ Jurgenklopp ต้องเจอกับยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาในรอบรองแชมเปี้ยนส์ลีก เกมแรกที่คัมนู พวกเขาแพ้ยับ สามศูนย์ ไม่มีใครเชื่อว่าพลิกได้ ทุกสื่อพาดหัวว่า liverpool จบแล้ว แต่ Jurgenklopp พูดกับนักเตะก่อนเกมในเกมที่ สอง ว่าถ้าพวกเราล้มคืนนี้อย่างน้อยก็ขอให้มันเป็นการล้มที่คู่แข่งไม่วันลืม และพวกเขาก็ลุก ลุกขึ้นมาลุย บุก ไล่ยิงแบบที่คนทั้งโลกอ้าปากค้าง liverpool ชนะ สี่ศูนย์ พลิกเข้าชิงได้อย่างปาฏิหาริย์ และในที่สุดคำว่าแชมป์ก็มาถึง หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า ที่สนามหวานตาเมโทรโปลิตาโนประเทศสเปน liverpool เจอกับท็อตเทนแฮมฮอตสเปอร์ในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เกมที่อึดอัด เกมที่ไม่มีใครกล้าพลาด แต่สุดท้ายพวกเขาชนะ สองศูนย์ และนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตของ Jurgenklopp ที่ได้ชูถ้วยแชมป์ยุโรป หลังเป่านกหวีดหมดเวลา เขากอดลูกทีมแน่น น้ำตาคลอ เพราะทั้งหมดนี้มันคือผลของความศรัทธา ศรัทธาในคน ศรัทธาในทีม และศรัทธาในการไม่ยอมแพ้ ในใจของแฟนบอล liverpool มีหนึ่งสิ่งที่ยังค้างคา คือแชมป์พรีเมียร์ลีกที่พวกเขาเฝ้ารอมานานกว่า สามสิบ ปี และ Jurgenklopp ก็รู้ดีว่า นั่นคือความฝันสูงสุดที่เขาต้องทำให้ได้ แม้คู่แข่งจะชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้จะต้องสู้กับทีมที่มีเงินมากกว่า ทรัพยากรมากกว่า แต่ Jurgenklopp มีสิ่งเดียวที่มากกว่าก็คือ ความรักจากคนทั้งเมือง และปีต่อมาสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเป็นไปได้ก็เกิดขึ้นจริง liverpool แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า-สองพันยี่สิบ ปิดฉากคำว่า สามสิบ ปีที่รอคอยอย่างยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่ Jurgenklopp สร้างจากศูนย์ จากความไม่เชื่อ จากคำดูถูก เขาไม่เพียงแต่เปลี่ยนทีม แต่เขาเปลี่ยนใจของคนทั้งเมือง เขาไม่ใช่โค้ชที่เก่งที่สุดในโลก แต่เขาเปลี่ยนฟุตบอลให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนสนามให้กลายเป็นบ้านของทุกคน หลังจากพา liverpool คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยมา สามสิบ ปีได้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบ ชื่อของ Jurgenklopp ก็กลายเป็นตำนานของสโมสรโดยสมบูรณ์ เขาไม่ได้แค่พาทีมชนะ แต่เขาสร้างสิ่งที่ลึกไปกว่านั้น วัฒนธรรม liverpool ในยุคของ klopp ไม่ได้มีแค่ฟุตบอล แต่มันมีความรัก ไม่ว่าจะเป็นนักเตะ สตาฟ คนขายเบียร์หน้าสนาม หรือแฟนบอล ทุกคนรู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่โค้ช แต่เป็นพี่ชาย เป็นเพื่อน เป็นคนในครอบครัว เขาใส่ใจคนรอบตัวทุกคน แม้กระทั่งแม่บ้านทำความสะอาดสโมสร เขาไม่เคยยกตนเป็นหัวหน้า แต่เป็นผู้นำแบบถ่อมตัวที่ทำให้คนอยากเดินตาม โดยไม่ต้องสั่ง เคล็ดลับของเขาคืออะไร ผมไม่ต้องเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แค่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีค่าที่สุดในห้องก็พอแล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่นักเตะทุกคนวิ่งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แม้จะนำอยู่ สามต่อศูนย์ ไม่ใช่โชคที่ทีมกลับมาแซงชนะในนาทีสุดท้าย ไม่ใช่แค่แท็กติก แต่คือพลังใจที่ klopp สร้างไว้ เขาเคยพูดว่าฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของการชนะเสมอไป แต่มันคือการสร้างช่วงเวลาที่ไม่มีวันลืมให้กับคนที่ดูเรา และเขาทำแบบนั้นมาตลอด เกมกับดอร์ทมุนด์ เกมกับบาร์เซโลนา เกมที่ทีมโดนแดงแต่ยังวิ่งไม่หยุด ทุกเกมของ klopp เต็มไปด้วยหัวใจ แม้จะยังรักฟุตบอลเหมือนเดิม แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาประกาศข่าวที่ทำให้คนทั้งโลกใจหาย ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผมกับ liverpool ทุกคนช็อก แฟนบอลน้ำตาไหล แม้ไม่มีข่าวลือ ไม่มีดราม่า ไม่มีความล้มเหลว เหตุผลของเขาตรงไปตรงมาอย่างเจ็บปวด ผมไม่เหนื่อยกับทีม แต่ผมเหนื่อยกับตัวเอง ผมไม่มีพลังเหลือพอจะให้พวกเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ช่วงเวลาสุดท้ายของ klopp กับ liverpool เต็มไปด้วยเสียงเพลง เสียงหัวเราะและน้ำตา ทุกแมตช์ที่เหลือเหมือนการอำลาที่ค่อยๆสะเทือนใจคนทั้งโลก เขาโบกมือให้แฟนบอลหลังจบเกม เขากอดนักเตะแต่ละคนแน่นๆ เขาพูดขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทีละคนด้วยรอยยิ้ม และเมื่อถึงวันสุดท้าย สนามแอนฟิลด์แทบจะกลายเป็นมหาสมุทรสีแดง ทุกคนใส่เสื้อหมายเลขหนึ่งพร้อมชื่อว่า klopp เสียง You Never Walk Alone ดังกึกก้องทั่วสนาม เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เขายกมือไหว้แฟนบอลแบบคนเยอรมันไม่เคยทำ แล้วพูดออกใหม่ว่า พวกคุณเปลี่ยนชีวิตผม และผมหวังว่าผมได้เปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณเช่นกัน ก่อนเดินออกจากสนาม เขาหันกลับมาทางกล้อง สบตาแฟนบอลทั่วโลก แล้วยิ้มแบบที่เขายิ้มเสมอ แล้วพูดว่า ผมจะไม่บอกลา เพราะผมจะอยู่กับ liverpool ตลอดไป ไม่ใช่ในสนาม แต่ในหัวใจของพวกคุณ บทเรียนที่เขาทิ้งไว้มากกว่าแชมป์ หากต้องสรุปชีวิตของ Jurgen Klopp คงไม่ใช่แค่คำว่าโค้ชแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือผู้พา liverpool คืนความยิ่งใหญ่ แต่มันคือ ผู้นำที่ไม่เคยลืมว่าตัวเองเคยเป็นผู้ตาม คนที่เชื่อในคนธรรมดาจนพาไปทำเรื่องที่โลกไม่เชื่อ คนที่สร้างทีมจากความรักไม่ใช่เงิน และนักสู้ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินออกด้วยศักดิ์ศรี คุณไม่ต้องเป็น Jurgen klopp แต่คุณซึมซับพลังของเขาได้ หากวันนี้คุณเป็นแค่คนธรรมดา ที่เคยโดนด่าว่าไม่เก่ง ที่มีฝันแต่ไม่มีใครเชื่อ ที่ยังไม่มีโอกาสหรือไม่มีใครสนใจ จำไว้ว่า Jurgen klopp ก็เคยเป็นแบบนั้น ไม่มีพรสวรรค์ ไม่มีชื่อเสียง มีแค่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และวันหนึ่ง เขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจของคนทั้งโลก ขอบคุณ Jurgen klopp ที่ไม่เคยเลิกเชื่อในคนธรรมดา ที่กล้าพาความผิดหวังขึ้นเวที และทำให้พวกเราทุกคนลุกขึ้นสู้อีกครั้งในสนามของตัวเอง หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยเติมกำลังใจให้คุณในทุกๆวัน สวัสดีครับ